ล่าสุดรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจากโตโยต้าก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่คือหน้าตาของ Toyota บี แซด ว่าที่รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจากโตโยต้าที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือกับทางค่าย subaru คุณผู้ชมครับ เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมามีอยู่ข่าวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือข่าวรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายโตโยต้านั่นเองนะครับ โดยการแถลงของทางโตโยต้ายุโรปแจ้งว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของโตโยต้าที่จะออกมาจะมาในสไตล์รถยนต์ SUV นะครับ สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มที่ทำเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะคือ e-tnga นั่นเองนะครับ ส่วนที่สร้างความฮือฮาได้มากที่สุดคือแบตเตอรี่ที่จะใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าของค่ายโตโยต้านั่นเองนะครับ โดยจะมากับแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ solid state battery สามารถจะวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ด้วยการชาร์จเพียง สิบ นาทีเท่านั้น คลิปนี้เราจะนำเสนอความคืบหน้าของรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายโตโยต้า และก็คำถามที่น่าสนใจคือจะตาม Tesla ทันหรือไม่ และทำไมต้องตาม Tesla ด้วย ไปชมรายละเอียดกันเลยครับ หนึ่ง รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจากค่ายโตโยต้า ตามที่เราเคยนำเสนอเรื่องราวของรถยนต์ อี วี หรือว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วนจากค่ายโตโยต้าไปแล้วว่ามีขายกันเรียบร้อยในประเทศจีนนะครับ ก็คือ Toyota c-hr ev และก็ ไอ แซด โอ เอ นั่นเอง สองตัวนี้จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลัง สองร้อย แรงม้า ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ ห้าสิบสี่จุดสาม กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี แต่ว่าทั้ง Toyota c-hr ev แล้วก็ ไอ แซด โอ เอ จะผลิตโดยบริษัทร่วมทุนท้องถิ่นนะครับ ตัว c-hr ev นี่ผลิตโดย จี เอ ซี Toyota Motor ส่วน ไอ แซด โอ เอ ก็ผลิตโดย เอฟ เอ ดับเบิลยู Toyota Motor ล่าสุดรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจาก Toyota ก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่คือหน้าตาของ Toyota บี แซด ว่าที่รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจาก Toyota ที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือกับทางค่าย Subaru ตามที่ทาง Toyota Motor ยุโรปแถลงข่าวไว้เมื่อปลายปีนั่นเองนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าตัวแรกที่จะคลอดออกจากโปรเจกต์นี้นี่ก็จะเป็นในรูปแบบของ SUV ขนาดกลางหรือว่าเป็น Medium SUV โดยจะมีขนาดใกล้เคียงกับ Toyota ราฟ โฟร์ นั่นเองนะครับ
Alongside, it will be our first ever pure electric car developed specifically for Europe. This will be a mid-size S U V around the RAV four size and built on an e-T N G A dedicated platform shared with Subaru. Please stay tuned, you will know more in course of next year.
ทาง Subaru เองก็ประกาศชัดเจนเช่นกันว่ารถยนต์ไฟฟ้าล้วนคันแรกของค่ายจะออกสู่ตลาดยุโรปในช่วงครึ่งแรกของทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ก็คือน่าจะไม่เกินประมาณปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง รถยนต์คันนี้จะเป็นการแชร์แพลตฟอร์ม ขุมพลัง และก็เทคโนโลยีร่วมกับ Toyota บี แซด นั่นเอง เพื่อต่อสู้กับคู่แข่งในยุโรปไม่ว่าจะเป็น Volkswagen ไอ ดี โฟร์ แล้วก็ Ioniq ไฟว์ ของค่าย Hyundai นะครับก็ตรงตามที่ทาง Toyota ยุโรปให้ข่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะมีรถยนต์ไฟฟ้าจาก Toyota ขายในยุโรปไม่เกินปี สองพัน พันยี่สิบห้า สอง Toyota บี แซด Series คืออะไร คำว่า บี แซด ย่อมาจาก Beyond Zero ที่มีข่าวตอนนี้ก็คือ Toyota กำลังจะขึ้นทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้า บี แซด Series นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ บี แซด วัน ถึง บี แซด ไฟว์ นะครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่าทาง Toyota เองเนี่ยต้องการให้ บี แซด เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าของค่ายนั่นเอง ซึ่งก็สอดคล้องกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เช่นกันว่ารถยนต์ไฟฟ้าภายใต้แพลตฟอร์ม e-tnga จะออกมาทั้งหมดอยู่ หก โมเดล ครอบคลุมทุกความต้องการของตลาดเลยนะครับ ไล่ไปตั้งแต่รถยนต์ Compact Car รถยนต์อเนกประสงค์ขนาดกลาง Medium Crossover รถยนต์ซีดานขนาดกลาง แล้วก็รถยนต์ SUV ขนาดกลางขนาดใหญ่ รวมถึงตัว Medium Minivan ด้วยนะครับจะมีทั้งโมเดลที่ทาง Toyota ผลิตเองทั้งหมด แล้วก็บางโมเดลก็ทำงานร่วมกับพาร์ทเนอร์รายอื่นๆ สาม เรามาดูรายละเอียดของแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ กันนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย Toyota ที่จะผลิตออกมาขายกันอย่างจริงจัง จะถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม e-tnga ที่รองรับรถยนต์ไฟฟ้าทุกโมเดลในอนาคต
คุณโคชิ โทยาชิม่า
ผู้บริหารจากทาง Toyota แซด อี วี Factory ที่ประเทศญี่ปุ่นได้ให้รายละเอียดไว้ดังนี้นะครับว่าแพลตฟอร์ม e-tnga จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังสามารถจะรองรับรถยนต์ได้หลากหลายรูปแบบ มีทั้งขับเคลื่อนล้อหน้า ขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็แบบ all wheel drive ขับเคลื่อน สี่ ล้อเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็จะติดตั้งอยู่ใต้ห้องโดยสาร เหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้า bev ทั่วๆไป สี่ Solid State Battery คืออะไร พูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าจาก Toyota ก็คงต้องพูดถึงแบตเตอรี่แบบ Solid State Battery ด้วยนะครับ ที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นอาวุธลับชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งของเขาเลยทีเดียว Solid State Battery คือแบตเตอรี่แบบที่ใช้ของแข็งเป็นตัวนำไฟฟ้าแทนของเหลวที่ใช้กันอยู่ในแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่นิยมใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันนี้นะครับ ข้อดีที่ได้จาก Solid State Battery ก็คือจะมีขนาดของแบตเตอรี่ที่เล็กลงมีความจุมากขึ้น แล้วก็ชาร์จได้เร็วขึ้นนั่นเองเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่ใช้กันอยู่ตามที่ทาง Toyota ก็บอกเอาไว้นะครับว่าสามารถจะชาร์จเต็มจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบ นาที วิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรกันเลยทีเดียว ในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็ได้มีการพยายามพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ตามที่เราได้เคยทำคลิปการแถลงข่าวแบตเตอรี่ตัวใหม่ของทาง Tesla ที่ใช้ชื่อว่า สี่หกแปดศูนย์ จากงาน Battery Day เมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ตัวนั้นก็สามารถจะเก็บพลังงานได้มากกว่าเดิมถึง ห้า เท่าเลยนะครับวิ่งได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิม สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทาง Toyota นี่เลือกที่จะไปทาง Solid State Battery มากกว่า และปัจจุบันพวกเขาก็มีสิทธิบัตรที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่มากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นเลยทีเดียว ข้อ ห้า แล้วรถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย Toyota จะเปิดตัวกันเมื่อไหร่ ตอนนี้รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกในแพลตฟอร์ม e-tnga ได้รับการพัฒนาจนพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิตแล้วนะครับ รถยนต์ตัวแรกบนแพลตฟอร์มนี้ถูกสร้างขึ้นที่โรงงาน แซด อี วี ของ โตโยต้า ในประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง คาดว่ารถยนต์ไฟฟ้าตัวนี้จะมีการเปิดตัวเป็นรถต้นแบบให้เราได้ชมกันภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนคำถามสำคัญที่ว่าแล้ว โตโยต้า จะตาม Tesla ทันหรือไม่ แน่นอนว่าถ้าวัดจากยอดขายเมื่อปี สองพันยี่สิบ โตโยต้า คืออันดับหนึ่งของโลกด้วยยอดขายกว่า เก้าล้านห้าแสน กว่าคัน แต่ว่าเมื่อวัดกันด้วยมูลค่าบริษัทในแวดวงบริษัทรถยนต์ก็พบว่า Tesla คืออันดับหนึ่งของโลกนะครับ แม้ว่าจะมียอดขายรถยนต์ในปีที่ผ่านมาเฉียดๆ ห้าแสน คันเท่านั้นเอง ดังนั้นการที่ทางโตโยต้าต้องหันกลับมาจริงจังกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจึงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ที่แปลกคือมาช้าไปหรือเปล่านั่นเองนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางโตโยต้าวางเป้าหมายในการเป็นผู้นำรถยนต์แบบไฮบริดซึ่งก็ทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ทุ่มเทกับรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนหรือ fuel cell แต่ว่ารถยนต์พลังงานไฮโดรเจนหรือตัว fuel cell เนี่ยเหมือนจะเป็นของที่มาก่อนเวลานะครับ ยังไม่มีกระแสการตอบรับเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ทำให้โตโยต้าต้องหันกลับมาเอาจริงเอาจังกับรถยนต์ อี วี มากขึ้นนั่นเอง แต่เมื่อขึ้นชื่อว่าเบอร์ต้นๆของโลกอย่างโตโยต้านะครับ เมื่อเขาหันกลับมาเอาจริงเอาจังกับรถยนต์ อี วี ขนาดนี้นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่คู่แข่งจะมองข้ามกันได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ของรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายโตโยต้าณขณะนี้นะครับพร้อมกับ Solid State Battery ของเขาที่พร้อมจะมาพลิกโลก ก็ต้องติดตามกันว่าภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะมีตัวต้นแบบออกมาให้เราได้ชมกันหรือไม่ เราจะเกาะติดแล้วก็นำเสนอข้อมูลเป็นระยะระยะนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ